สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สิ่งที่ทุกคนรอคอยเอาใหม่ค่ะ3 2 1สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเปิด กล่องสุ่มซึ่งร้างรามานานเหลือเกินไม่ได้เปิดกล่องสุ่มแล้วเป็นกล่องสุ่มอะไรคะ The Monster Collab กับ One Piece ค่ะ เพื่อความว่องไวคือถ้าไวกว่านี้ก็คงได้ดูไปแล้วและตอนนี้ที่ได้ดูคือเขาเปิดกันไปทั่วประเทศแล้วค่ะอันนี้เพิ่งได้มาทีหลังแล้วก็ยังจะเปิดช้าอีกนะคะจริงๆน่าจะเปิดช้าไปประมาณ2ไตรมาสได้ของปี68นะคะ แต่ทุกคนคะวันนี้เราจะไม่ช้ามากเพราะว่าดิฉันได้กรีดรอเอาไว้แล้วค่ะเพียงแต่ว่าเราจะมาลุ้นว่าเราจะได้ secret หรือไม่
ต้องลุ้นด้วยเนาะเคยได้กับเขาไหมนะ
เหมือนเงียบรอให้มึงกัดกูเหมือนกันเนาะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะคือจังหวะการที่จะแบบหยิบขึ้นมาทีละถุงแล้วตัดอะปกติเขาฉีกใช่ไหมคะทางนี้คือตัดไม่ให้ขาดด้วยเพื่อไม่เพิ่มปริมาณขยะนะคะเอางี้ได้ไหมคะ มันอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นสำหรับคนที่ได้เห็นไปแล้วตัดทีเดียวเลยไปเร็วๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันได้ secret หรือเปล่า1 2 3เราตัดกลับมานี้ก็คืออันนี้คือท้ายสุดของเทปคือเราไม่ได้ secret ค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ไม่ต้องรอดู
แต่ว่าในฐานะคนเก็บวันพีซมันก็จะมีความ happy อีกแบบหนึ่งนะคะรอตัดถุงแป๊บนะคะอาจุมาช้านิดนึง ตัวแรกที่ได้ก็คือหัวหน้ากลุ่มลูฟี่ถัดมา โอ้เดี๋ยวก่อนมันต้องมีอุปกรณ์ของใครของมันป่ะหนูเป็นใครอะลูกอ้าว เอาตัวก่อนละกันค่ะเดี๋ยวเล่นจับคู่อีกทีนึงเนาะว่าอุปกรณ์
ก็คือจัดการเอา
โอ้ อุ้ยตั้งยากนะเพราะว่าน้องหัวหนัก ทำไมอะคะอยู่ในบ้านเมืองที่มันเครียดมากหรอหนักหัวเลยอะอุ้ย อุ้ยอุ้ย นอนรอเลย จริงๆก็ไปโทษเขาไม่ได้เนอะเพราะว่าคือ character ของน้องแต่ละเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอ๋อ เขามีฐานแล้วก็คือจะรู้ไหมว่าของใครเป็นตัวไหนรู้ของลูฟี่ตัวเดียว
เหมือนเล่นเกมไง
อ๋อเขามีฐานสู เป็นคนแบบอ่ะแล้วเนี่ยตัวไหนนะ
เอางั้นพี่ก็รอแล้วแหละค่อยมาจับคู่ ค่อยน้องนอนไปก่อน
ทุกคนอาจจะเหนื่อยใจอุ้ยอันนี้ชื่อชอปเปอร์อุ้ยได้ละอ่ะเดี๋ยวค่อยจับคู่นะคะทุกคน ดูแย่ไปหมดเลยอะเอางี้นะคะอาจจะดูแบบ แต่จริงๆชอบนะคะที่กระทำต่อเขาแบบนี้คือจริงๆชอบทุกตัวอ่ะแล้วไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนด้วยนะพูดจริง ไม่ได้เปิดนาน อันนี้ซันจิเนาะอันนี้ซันจิวางอย่างนี้ก่อนซันจิ ที่เหลือแย่จังโอ้ยอูซบ
ใช่แล้วตัดภาพไปคือสวยงามปัง
ก็คือจบ เนี่ยตัวเนี้ยตัวละครตัวนี้ชื่อรอแป๊บรอแป๊บ ตอนนี้เรามาถึงจุดที่ secret ก็ไม่ได้แต่ตอนนี้มันจะมีฐานอยู่ตัวหนึ่งที่ใส่ไม่ได้ก็คือตัวรอนะคะไม่ได้แบบไม่ได้จริงๆไม่ได้มาครึ่งชั่วโมงแล้วอะค่ะเนี่ยดูจนตอนนี้ก็คือฐานซึ่งเป็นสีทองก็คือสีลอกสามารถเป่าเล่นได้ secret ไม่ได้อาจจะต้องซื้อตัวนี้แยกอีกตัวหนึ่งมันไม่ได้
อุ๊ย
หักหรือไม่
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่แม่ เขากลับบ้านมาไม่รู้เลยมั้ง
ไม่รู้เลยมั้งนอนอยู่ตัวเดียวเอ๊ะทำไมมัน อันนี้เป็นลายรองเท้า
อะไรหนูไม่รู้หนูไม่รู้หนู
<laughs> มึงเลวมาก ขออนุญาตนะคะส่งออกไปให้อ่ะลองดูค่ะใช้กดน้ำหนักจากฐานเพราะว่าคออาจจะหักได้ค่ะสีลอกแบบว่าทำใจแล้วค่ะซื้อใหม่ไปเลยนะคะใช้เงินแก้ปัญหา
อุ้ยพี่มันไม่ใช่สีลอกเฉยๆนี่ รอยที่พี่เห็นเส้นขาวๆอะเท้ามันแหก
หรอ
เออพี่ลองยัด พอพี่ลองเสียบยัดใช่ปะดำๆตรงนั้นน่ะมันแหวกออกมา
อ๋อเหรอ
มันแหกแล้ว
ก็คือยัดจนขอโทษนะคะอาจจะพูดไม่เพราะแต่ว่าให้เห็นสำนวนที่ชัดเจนยัดจนตีนแตก <laughs> แต่เขาแตกตรงมากเลยนะคะแตกตรงกับรอยเสื้อของรอเลยค่ะเดี๋ยว
ตอนแรกที่พี่เมื่อกี้ใช่ไหมที่บอกว่าเอ้ยมันเป็นลายหรือเปล่านะ
เป็นลายหรือเปล่าอันนี้เป็นลายรองอย่าเรียกว่าเป็นลายค่ะให้เรียกว่าเป็นรอย ในฐานะที่เราเป็นคนเก็บ figure วันพีซเราก็มีมาโชว์ว่ามันจะมีบางตัวนะคะที่นางเหมือนบางตัวของลายชื่ออะไรนะ WCF ค่ะอันนี้ใส่ถูกหรือเปล่าน่าจะถูกนี่มันจะคล้ายๆกันนี่นะคะจับคู่เล่นจับคู่นี่หาความสุขอย่างอื่นไปก่อน
พาเธ
มันจะคล้ายๆกันนิดนึง คล้ายเฉยๆนะ คล้ายนะคะ แล้วก็อันนี้แทบจะเหมือนเลยนะคะแฟรงกี้จ้ะ อันนี้ก็คือจินเบ อ่ะเอานี้ไปก่อนขออนุญาตบังเพื่อน นี่จินเบ ตัวนี้ก็คือบรูคนี่ค่ะ
บังให้ไม่เห็นรอตอนเนี้ย
เพราะฉะนั้นเซตนี้แม้ว่าเราจะทำรอตีนแตกไปแล้ว แต่ก็ยังเป็นเซตที่น่ารักเซตหนึ่งเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบทั้ง One Piece ด้วยแล้วก็ชอบ The Monsters ชอบ Labubu นะคะ ก็ถือว่าเป็นเซตที่น่ารักเลย แม้ว่าฉันจะเปิดช้าแต่ว่าก็ฟินเช่นเดียวกัน คุณอาจจะเห็นคลิปนี้แค่ประมาณ 2 นาที แต่จริงๆแล้วเราใช้เวลาถึง 2 ชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งใช้ในการยัดรอลงไปที่ฐานค่ะ
ซึ่งไม่สำเร็จ
พี่เมย์เมื่อกี้ที่บอกว่ายัดรอลงไปในฐานไม่ได้ใช่ไหม ฮะ พี่เมย์ถามว่าหักใช่ปะ
ไม่หัก
เห็นไหมไอ้ปลอบอกว่าไม่หัก
แหก